ครับผม
เออที่เดียวเว้ย ไม่รู้หัวไปแล้วมันจะ ว่ามัน ก็ใส่อย่าง เห็น ที่โตกินหลังค่อยจะ ครับลูกหลานแล้ว ทำงานธรรมดา
พิธีการต่างๆนะครับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้สิพาตามไปหาครูเอครับกับครูปอเพื่อเตรียมความพร้อมทีมงานศิลปินนักแสดงและแดนเซอร์ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้อง FC ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ หลังจาก ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับพระคุณเจ้าและก็พิธีการต่างๆก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้พอดีเมื่อยืนอยู่ข้างหน้า ร้าน โทรศัพท์มือถือนะครับ ของผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ต้องเตรียมไว้นะครับ ในส่วนของกิจกรรมตอนนี้ก็เลยสิมาถามฝ่ายผู้บริหารจัดการสองท่านนะครับครูเอ กับครูปอ สิมาถามเบิ่งหลังจากเมื่อคืนได้เว้ากันไปรอบนึงแล้ว เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมคือเตรียมแนวงาน เพิ่นว่าพอดีเตรียมแดนเซอร์ไว้120คนมาเต้นอยู่ถนนเส้นนี้ครับ รถแห่ก็มาเป็นที่เรียบร้อยครับเนี่ยรถแห่มาแล้วครับ
แรกค่ะ
รถแห่มาแล้ว พี่น้องแขกผู้มีเกียรติกินข้าวกินปลามาหลายท่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เป็นยังไงสมาชิกพวกคุณ
ตรงนู้นที่ว่ารับแขกของทางบ้านป่านาคตรงนี้เป็นที่รับแขกของทีมงานเรา
ใช่ไหม
เพื่อจะเปิดที่เจอแล้วเรียบร้อย
120 คนเตรียมไหม
เตรียมแล้วอ้าวสังกะสีพร้อมยัง
เออ
แดนเซอร์พร้อมยัง เดี๋ยวเขากั้นแล้วจะกั้นแล้ว
จะกั้นแล้ว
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 รถแห่มา รถแห่มาแล้ว แต่รถแห่ของป่านาคแต่เราใช้ของเขาไง เราใช้รถแห่เขาเดี๋ยวเต็มตัวกั้นเลยรถเคลียร์รถเลยนะ
โอ้โหแสดงว่าเป็นรูปธรรมแล้ว รถแห่ก็เห็นแล้วแดนเซอร์ก็เห็นแล้ว
คอนวอยมาแล้วค่ะ
คอนวอยก็มาแล้ว
มาแล้ว
เหลืออย่างเดียวคือ
รอเวลารอเวลารอเวลา
ตามมาตามมาก่อน
นั่นรถมาแล้วรถมาแล้ว
ไหน รถลำเบอร์5มาแล้วไหน นี่อ๋อพอดีมาเดี๋ยวหาช่างไฟอ่ะสวัสดีครับช่างไฟ พอดีพอดีพอดีช่างไฟมาเยี่ยมยามถามเขา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเชิญเชิญเชิญ
เชิญค่ะ มางานไหนคะถามก่อน
มันมีสองงานนี่
สองงานนะ
มีสองงาน
เอางานพี่เปิดร้านใช่ใช่ใช่
เอามาสองงานเลยมาสองงานเลย
อันนี้นี่ซูมซูมนู่น เจ๊กรมาแล้ว ทีม ติดตั้งสังกะสี
แสดงว่าต้องปิดจริงๆเลย
เคลียร์เลยนะเจ๊กรเคลียร์เลยนะเคลียร์เลย
มันแมนบอ
แมนไปไหนก็แมน มาเลยนั่นน่ะมาแล้ว มาหมดแล้วมาหมดแล้ว
เจ้ากิ้งผู้ใหญ่บ้าน
เอาจริงเลย
นี่เปิดร้านเนี่ย
เปิดร้านเปิดร้าน
ครับ เรียบร้อยแล้วอุปกรณ์ ไป สองไม้ไม่ได้ ที่เหลือยัง
ผู้นำทีมมาด้วยแม่อสบก็มานำทีม
ไหน ตามมาครับข้างไป
โอเค
เชิญ
โอเคโอเค
คุยไหน
ไปดูรถแห่เลยนู่น
เรียกมาเลย
แต่งตัวเลยนะแต่งหน้าเลยนะ แต่งหน้าเลยแต่งหน้าเลย
เอาจริง ทีมเจก่อนก็มาแล้วทีมสังกะสีก่อนมาแล้ว เตรียมแดนเซอร์120คนที่มาเต้นงานนี้โดยตรงเลยคิดเบิ่งเอา
ใกล้ๆเดี๋ยวไม่ได้ยิน ไปป๋า สวัสดีครับ
รถแห่มาแล้วครับ มาแล้ว
ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมไปก้อนดอกร้านค้าไปก้อนดอกเพราะว่า
แม่ขัน
เฝ้า
แย่ขันแย่ขันดูแลรับหมอราคามาซอยงานครับขอบคุณครับขอบคุณนะพ่อกันดูแลเขา ครับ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 มาแล้วมาแล้ว ทางด้านนี้ รถแห่คุยมาดูรถแห่
เอาละค่ะ
เป็นไงที่รถแห่ นี่บอกที่รถแห่มาแล้วครับ สมบายเซาใช่ไหมมีเบียงกรุ๊ป จอบฟอนสามทีมงานมาเบิดแล้วครับ
ยังให้
โชเฟอร์มาแล้ว
ก็ได้รถลาก
จำมากเลย เอา คือว่าสนะ เอาจะว่ากันอาจารย์นี่
ไม่การเรา
เอามือนี่ มันบ่แม่นงาน รถแห่นี่เฮา ไปน้ำเพิ่นจะ โอเคยังคุย
โอเคแล้ว
นี่มาแล้ว รถแห่มาแล้วนี่เจ้าภาพไง
โอเคโอเค
รถแห่นี่มางานยังนี่
เปิดร้านใช่ใช่ใช่โมบาย
ตกลงมางานไหนเนี่ยถามต้องเคลียร์
เปิดร้าน
มีสองงานเลยครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับผมเป็นลูกน้องครับ
ป๋าฟัง
เท่าแก่อะไรเท่าแก่ป๋าสมหมายมา
ป๋าแล้วเป็นคนจ่ายเงินถูกแล้วแต่คนผมมาอาศัยเครื่องเสียงของป๋า
เคลียร์
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตกลงมางานเปิดตัวหรือมางานบุญบ้างมานใหม่หรือมาเปิดร้านไม่ใช่
เอามางานบุญ
รับเงินทางนี้แต่ใช้เครื่องเสียงทางนู้นขอบคุณค่ะ ตามนั้น
เห็นไหม
ตามนั้นเลย
ข้าวว่าทีมกระจกอัน50 บาทมาครับ
รถพิเศษ
ครับผม
เอ้าครูเอบอกเนี่ยแดนเซอร์ก็เตรียมมาแล้ว แดนเซอร์เตรียมมา120สังกะสีพร้อมปิด
สังกะสีพร้อมยางโน่นโน่นโน่นพร้อมยางพร้อมยาง พร้อมยางโน่นโน่นคอนวอยนั่งรอ
นี่รถแห่ก็มาแล้วนี่ สรุปแล้วโอเคไหมเนี่ย
โอเค
ครูเอเค
น้อยน้อยกันสามเอากระบะขนมาเสียบเลยนะ
เอ้าเชือดปามน่านงงเลยครูเอตามมา
รู้รถก่อน ตอนนี้รู้รถก่อน
โอเคครับ มาตามมาตามมา คือฝ่ายไหนอสมมา
หมอลำหมอลำหมอลำ
พี่น้องข้างขอนแก่น ผู้รับเหมาครับ
ครับผม
ทั้งสองพี่น้องทั้งพ่อแล้วก็พี่น้องทั้งแม่เอ้าเซียวโอ้ เซียววิทูลสีแก้วมิวสิก
รถถอดแว่น
นี่ครับ
คือกัน
ขันบ่หักกันบ่มากครับมาตั้งแต่
รอบ
กบินบุรีครับ
แม่นครับ
โดยตรงเลยเซียวพยาบาลครับ วิทูลสีแก้วมิวสิกหัวใจครับ
เมื่อนี้มาร่วมแสดงความยินดีเฮ็ดบุญบ้านป๋าอำนาจพร้อมด้วย เปิดร้านโทรศัพท์ใช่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 
โอ้สุดยอดเอ้า สน
ครับผม
นี่ก็เชี่ยวสนเอ้าผู้ดูแล
ใช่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 
สุดยอดเลยนี่ครับมาซอยการซอยงาน
อันนี้นะอันนี้เขาเรียกผู้ใหญ่บ้านสายจุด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 
โอเคครับขอบคุณอีกครั้งเดี๋ยวว่ากันเอ้า เดี๋ยวพอดีกำลังเคลียร์บริเวณอยู่มาครับท่านไหนล่ะคุย ว่าไง
นี่ไง
ใคร
คุณแม่อสม คุณแม่อสม
อะไร ไม่ทักไม่ทายกันเลย
ผู้ใหญ่บ้านค่ะรถที่เป็นกระเด็แห่บ่ค่ะ
จ้างมาแล้วก็ต้องได้แห่ตัวครับ
เพราะว่าแม่อสมเขาเตรียมเด็กแดนเซอร์120คนเพื่อจะมาเต้นหน้า เปิดร้านใช่
ร้านผมพร้อมแล้วร้านมันพร้อมแล้วเลยร้าน
พร้อมแล้วค่ะ
แมนรถก็มาแล้วแม่
ตอนนี้นี่ พร้อมแล้วนี่พร้อมแล้ว เปิดงาน
พร้อมแล้วยังแต่งตัวชุดสีขาวอยู่นี่ ใส่ชุดนี้วะ
ชุดนี้แหละค่ะ
จะเปิดงานที่ไหนก่อน
รับแขกนะรับแขกมา
พ่อป่วยไปไหนก่อนพ่อป่วยให้ยังก่อน พ่อป่วยให้ยังก่อน
พ่อผู้ให้รับแขก
รับแขกแดนเซอร์120สร้างผู้เอเราบอกแต่มาขึ้นแล้วเนี่ยเตรียมงาน
เปิด ทำเปิดร้านใช่
บ่ได้ให้มางานนี้เด้ อันนี้มาอาศัย
อันนี้งานยังนี่ มารับมาแดง
เขาทำบุญบ้านซื้อ
งานทำบุญบ้าน
แต่ว่าให้กินให้มากินนี้
เอ้าเรา
แต่ว่า
ใช่นี่กินใช่ค่ะ
ไปม้วน
บ่ ใช่ว่ากินนี่
ใช่
ใช่กับกินนี่
มาใส่นี่ใช่กินนี่ เปิดร้านยัง
ใช่
แล้วเขามากินงานยัง
งานขึ้นบ้านใหม่
ปลาแหลก
เข้าใจด้วย
เข้าใจด้วยแล้วนี่ ขอสม ถ้าต้องใส่ซ่องสองสั่นสิ
ไปเคลียร์ครับเกียร์ลำพันเลยตอนนี้ ไหนเจ๊ปอ หมอลำเป็นไง
หมอลำเตรียมแล้วเดี๋ยว
มีหมอลำ
เดี๋ยว
ละน้อย
เดี๋ยว หางเครื่องสิมาเตรียมงานยัง
ใช่
เอาขึ้นบ้านดีๆ
เกี่ยว
เข้าใจบ่ ก็อยากไปเปียงที่บ้านใช่ก็ต้องมาเปียงอยู่นี่เข้าผลค่อยได้
รถแห่นี่งานบุญบ้านจ้างมาคนจ่ายเงิน
โอ้ยกูสูนนะ
แต่เราอาศัยเครื่องเสียงของเขา
แล้วใช่เลี้ยงอย่างจักอย่าง
บ่ได้เลี้ยงก็มากินนี่
น้ำขวดเดียวกับว่าเลี้ยง
บ่มากินนี่มากินนี่
ทีมเทคคอนเจโฮมาแล้วกั้นสังกะสีกลางถนนเลย
เอาอย่างนี้มาแล้วนี่เคลียร์เลย เคลียร์ก่อนไปเคลียร์ บอกกันเอาคุยมา
คุย
มาเลยเคลียร์กับเจ๊
งานยังนี่
งาน
เปิดหน้างานยังนี่
คุยกันแล้วมึงเอาพูดให้ฟัง
เรามางานเปิดร้านใช่เรามากินกับเขางานยังนี่เราอาศัยเข้างานบ้านที่ลำพันงานทำบุญบ้านปีสอง แต่ซองที่ให้ไปนะ ซองให้ไปยัง
ให้แล้ว
มีแล้ว
เอาเอามา
ให้เหมือนกัน
ต้องเอาให้แบ่งเครื่องกันนะครับ ใช่ใช่ใช่
โอ้ย เอาแล้ว ไม่ใช่มหรสพใครจะรับผิดชอบ
แต่ว่า
ป๋าไง
ป๋านั่นไง
ป๋าไง
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับงานใช่ใช่
หนูอาศัยเครื่องเสียงเฉย
ๆ พวกหนูอาศัยเสียงเฉย
ๆ อาศัยเสียง
อันซองนี่แบ่งกันคนละ 30 เด้อ
จังซี่ก็ได้บ่
คนละ 30 บาท
เจ๊ได้เยอะกว่าเจ๊
แม่อ
เข้าทางเราเลย เข้าทางเราเลย
แม่ อสม. แม่ อสม. ให้แบ่งคนละ 30 แสดงแม่ อสม. ใส่มา 60 บาท
แกรับทราบแล้ว โอเค ทำงาน ขอบคุณครับ โอเคครับ ด้วย
ซองกูไปคุยเด้อ